แจกพิกัดหนีร้อนมาพักผ่อนที่เขาใหญ่ แวะทานอาหารอร่อยอร่อยบรรยากาศดีที่ Primo Cafe
เราอยู่กัน
ที่ Primo Piazza เขาใหญ่จ่ายค่าเข้าเพียง หนึ่งร้อย บาทก็เข้ามาแชะแชร์โชว์กันแบบเพลินในหมู่บ้านสไตล์อิตาลี
เพลิน
mood ดีๆ แบบ สามร้อยหกสิบ องศาโคตร
ด
รอบนี้ตั้งใจมาลองเมนูฟิวชั่นที่เพิ่งออกใหม่ของ
ี
Primo Cafe เคยมาก่อนหน้านี้ยังมีแค่เครื่องดื่มกับเบเกอรี่ แต่มารอบนี้เพิ่มเมนูอาหารแบบจัดเต็มมาทั้งทีก็ต้องขอลองชิมกันสัก
หน่อย
เอาชนแก้ว พร้อมจะชิมกันหรือยัง เราจะชิมกันใน สาม สอง หนึ่ง ไป
เฟ
เฟรนช์ฟรายชีสลาบหมูอบกรอบเฟรนช์ฟรายกรอบๆราดด้วยชีสรสชาติเข้มข้นและลาบหมูอบกรอบๆกินรวมๆกันรสชาติอร่อยนัวๆมันๆและหอมๆชีสกับลาบโคตรฟิวชั่นทานเพลินปีกไก่มินิทอดคลุกน้ำจิ้มแจ่วข้าวคั่วกรุบๆเคลือบหนังปีกไก่กรอบๆกันเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติเข้มข้นอร่อยเผ็ดเปรี้ยวเค็มอร่อยแบบของแท้
ปีก
highly recommend ข้าวไข่เจียวกรอบกุ้งทอดกระเทียมกุ้งทอดกระเทียมหวานๆเนื้อแน่นๆปรุงรสมาอย่างดีเค็มๆนัวๆทานพร้อมไข่เจียวฟูๆกับกรอบๆกับข้าวนุ่มๆโอ้ยเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ไปกันต่อ
คอหมูย่างจิ้มแจ่วและข้าวเหนียวคอหมูย่างนุ่มๆหอมๆชุ่มๆฉ่ำๆนัวๆทานพร้อมกับข้าวเหนียวนุ่มๆที่หุงมาโคตรดีรสชาติเข้มข้นเปรี้ยวเผ็ดเค็มไม่หวานหอมสมุนไพรสด spicy คาโบนาร่ากับ
สไป
Parma ham ทอดกรอบคาโบนาร่าเส้นเพนเน่แบบไม่มีครีมหอมมันจากไข่และชีสโรยหน้าด้วย Parma ham กรอบๆเผ็ดเค็มอร่อยกลมกล่อมเปิดโลกเวอร์
ปิด
ปิดท้ายด้วยปัง toast กรอบนอกในนุ่มชุ่มๆเนยมาพร้อมไอศครีมและครีมฟูๆตัดรสด้วยซอสคาราเมลและช็อกโกแลตทานพร้อมสตรอเบอรี่และโอริโอโอ้โหโคตรเข้ากันสุดๆก่อนกลับอย่าลืมแวะนำตั๋วไปแลกอาหารแล้วไปสำราญกับน้องๆในฟาร์มจะน้องแกะน้องม้าหรือน้องอัลปาก้าก็จัดไปจัดไปเสร็จแล้วก็แวะถ่ายรูปกันต่อได้เลยรู้แล้วรออะไรกด
ก่อน
save ไปแล้วไปลองกัน